สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 17 จ้ะ เมื่อคืนไม่ได้ทำคลอดเลยสักคนเดียว <laughs> นะมีครอบครัวหนึ่งที่ดูแล แต่ว่าปากมดลูกแทบไม่เปิดเลย ให้ยาเร่งก็แล้ว แบบว่า คือปากมดลูกเปิดช้ามากหวังว่าวันนี้กลางวันเขาคงจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ได้คลอดแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะ แล้วก็แต่ว่าข่าวดีเมื่อวานนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆปีเนี่ยก็จะมีเงินเดือนขึ้นใช่ไหมล่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติแล้วมันจะขึ้นตอนเดือนเมษา แต่นี่มันเข้ามาจนมิถุนาแล้วเงินเดือนเจ้านายพอเพิ่งจะทำเงินเดือนกันเสร็จนะ ด้วยว่าเขาจะให้เงินทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะให้เงินมาที่ทางคลินิกก้อนหนึ่ง แล้วก็ให้หัวหน้าเนี่ยคุยรวมๆกันว่าเรามีเงินก้อนนี้เนี่ยจะจ่ายให้พนักงานเนี่ยคนละเท่าไหร่ ปีนี้เนี่ยเขาจะให้ 3.9% นะ จากเงินเดือนที่แล้ว แล้วก็จะมีเงินเพิ่มจากหัวหน้าขึ้นมาให้อีก หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าเราทำงานดีมากน้อยแค่ไหน เราหายไปจากที่ทำงานบ้างหรือเปล่า เหมือนอย่างว่าลาป่วยเยอะไหม หรือว่าลากิจเยอะไหมอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเมื่อวานเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ เงินเดือนเนี่ยเขาได้ทำเสร็จแล้วไง แล้วก็แบบดีใจมากเลยนะ ตั้งแต่ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลมาเนี่ย ปีนี้เขาปีที่ 15 เนาะ ไม่เคยได้เงินเดือนขึ้นสูงขนาดนี้อะคิดดู แต่ก็นั่นแหละ มันเป็นเงินเดือนสำหรับ 100% นะ แต่นะเนี่ยไม่ได้ทำงาน 100% ไงนะ ทำงานแค่ 72% แต่ก็ถือว่ายังดีถ้าเกิดว่าในอนาคตนะเปลี่ยนใจที่จะมาทำงานกะกลางวันเหมือนปกติเนี่ย กะเช้ากะบ่ายเนี่ย เงินเดือน 100% ของน้าเนี่ยคือน้าคิดว่าดีอะดีมาก ส่วนคนอื่นน้าไม่รู้ <laughs> ว่าจะคิดเหมือนกันกับน้าหรือเปล่า เพราะบางคนถ้าเกิดเขารู้เงินเดือนของน้าบางทีว่าไม่เห็นจะเยอะเลย มันก็แล้วแต่คนเนาะยังไงก็แล้วแต่น้ากินมื้อเช้ามาจากที่ทำงานแล้วก็เลยเดี๋ยวกลับบ้านล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็นอนเพื่อที่จะกลับไปทำงานนะน้าเนี่ยอยู่สถานีรถไฟแล้วนะ อยากจะบอกว่าเดือนนี้เนาะก็คือเมื่อสักวันพฤหัสได้แหละน้าเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะเดินจากที่บ้านมาสถานีรถไฟนะ แล้วเมื่อวานเนี่ยน้าก็เดินมา แต่เมื่อวานเดินมาแบบเรื่อยๆนะใช้เวลาไปประมาณ 24 นาที ก็ 1.9 กิโลเนาะ แต่ว่าอันนั้นนะน้ากดเริ่มเดินเนี่ยตั้งแต่หน้าประตูบ้านเลยจนถึงหน้าประตูรถไฟ แล้ววันนี้เนี่ยน้ารีบก็เลยรีบเดินหน่อย แต่วันนี้เดิน 1.85 กิโลนะทำไมสั้นกว่า เพราะว่าเพิ่งจะมาตั้งนาฬิกาว่าตัวเองเดินตอนออกจากบ้านมา ได้สัก สัก 2 นาทีได้มั้งหรือว่านาทีหนึ่งอะคือประมาณแบบว่ากำลังจะคือเดินพ้นประตูบ้านมาแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินลงข้างล่างอะประมาณสัก50 เมตร น่าจะประมาณนั้นเพราะว่ามัน 1.85 ใช่ไหมวันนี้เมื่อวานมัน 1.95 เอา 10 เมตรแล้วกัน โดยประมาณ แล้วก็ใช้เวลาไป เกือบ 20 นาที เดินแบบขาขวิดมาก พยายามที่แบบว่า หวังว่าการเดินของน้าในทุกครั้งที่ไปทำงานเนี่ย คือเดินจากบ้านมาสถานีรถไฟเนี่ย จะช่วยอะไรได้บ้างนะ แบบว่าออกกำลังกายให้น้ำหนักลงบ้างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวอีกประมาณ 3 นาทีรถไฟมาจ้ะ สวัสดีเช้าวันที่ 18 จ้า เลิกงานแล้วตอนนี้รอเดนิสมารับนะ รถเลี้ยวเข้ามาพอดีเลยอะ หิวมาก เมื่อคืนนี้ไม่ได้สัก ไม่ได้อยู่ในห้องทำคลอดเลยจ้านะ อยู่ฝั่งฉุกเฉินนะ มีแต่ส่งเข้าไป ทำคลอด ไป กลับบ้านกว่า เดี๋ยวไปแวะกินโดนัลด์เหมือนเดิม แฮมเบอร์เกอร์นะ มอรอน ได้แล้วของเดนิสวันนี้เขาก็กินแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกัน ของน้าเนี่ย อันเล็กเหมือนเดิมเลยจ้ะ ต่อให้หิวขนาดไหนเนาะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ 18 18แล้วเนาะ เมื่อเช้าน้าบอก 18 ป่ะ น้าว่า 18 แหละ <laughs> แล้ววันนี้นะ ฝนตกซะตั้งแต่เมื่อตอนสัก ตี 5ได้มั้ง จนเลิกงานเนาะ แล้วเดนิสบอกว่ากลางวันก็ตกอยู่ ตอนนี้มันตกแค่แบบว่าจริงๆไม่ต้องกางร่มก็ได้ แต่ว่า ถ้าไม่กางร่มเนี่ย เม็ดฝนมันจะหยดใส่แว่น น้าเช็ดแว่นมาแล้ว ขี้เกียจเช็ดอีก <laughs> ก็เลยกางๆไปไม่เป็นไร แล้ว คืนนี้คืนสุดท้ายจ้า นะ แล้ววันนี้นะ นอนกี่ชั่วโมง เกือบ5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 55 นาทีด้วยว่าน้าเนี่ยมี Apple Watch แล้วน้าก็ซื้อไอ้ตัวแอปที่ ไว้สำหรับ ดูว่านอนแบบไหน sleep อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลยถึงได้รู้ว่าน้าเนี่ยนอนมากนอนน้อยแค่ไหนนะ แล้วอาทิตย์นี้นอนประมาณเนี้ย มาทั้งอาทิตย์เลย หวังว่าพรุ่งนี้ออกกะแล้ว น้าจะได้นอนแบบเต็มที่นะ ยังไงก็แล้วแต่ไปทำงานกันดีกว่าจ้ะ ด้วยว่าดูคลิปของชาวบ้านเขาเนาะน้าเลยว่าอยากกินหมูกระทะว่ะ เลยวันนี้ทำปิ้งย่างกินที่บ้านเนาะมีแค่นี้แหละ แล้วก็ไม่มีน้ำซุปเนาะเพราะไม่ได้จะอยากแบบว่าจิ้มจุ่มหรืออะไรใดๆ ก็มีเนื้อมีสามชั้นแล้วก็มีเนื้อไก่ แล้วน้าก็กินข้าวเนาะแต่นี้เขาไม่กินข้าวอะยังไงขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ของหวาน สตรอเบอรี่กับใส่นมเนาะ วันนี้นะต้มเนื้อเปื่อยจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนาะเมื่อเที่ยงเนี่ยกินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อเปื่อย ตอนเย็นเนี่ยกินเป็นเกาเหลา แล้วทีนี้พริกอันเนี้ยเหลือเมื่อวานจากที่ทำกินปิ้งย่างเนาะ สวัสดีตอนเย็นๆของวันที่ 21จ้ะ วันนี้ลูกชาย มาเอากุญแจเข้าบ้านใหม่เนาะเราอะย้ายกันมาแล้วรอบหนึ่งของเล็กๆน้อยๆแล้วก็นี่รอบที่สอง แล้วแถวเนี้ยจะเป็น ที่อยู่อาศัยใหม่นะลูกชายมารับแล้วน้าเนี่ยเฝ้าของอยู่นะ เนี่ย จำได้ไหมเมื่อก่อนน้าเคยบอกอยู่ว่าแถวเนี้ยตรงเนี้ยเขาจะเป็นสนามบินเล็ก แล้วนี่เดี๋ยวเราก็รอเดนนิสเนาะเดี๋ยวเดนนิสก็มาเดนนิสเอารถไปจอดเพราะแถวนี้ไม่มีที่จอดรถเลยอะ่ะ เออ
เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยลูก
นี่ย้ายเข้า แล้ว
Oj, älskling, det här ger
ตรงนี้เขาไม่มีไฟเนาะ นะพากันเอาไฟมาก่อนด้วยว่าย้ายเข้ามาใหม่ไฟไม่มีหยอหยอยินแล้วเดี๋ยว
Arbetsbänk och sen som vi har också hemma så här.
ห้องน้ำ อะไรแบงคัมบีเตอร์เบรยะที่วันเนี่ย คันทอมุมเนี้ยมุมเนี้ย
กว่าจะมาจะต้อง byta แล้วต้องเบล
โอ้โหทอเบรยะความที่นอพะว
Då kommer slå hennes huvud här flera gånger.
นี่ไงฮะ เดินห้า Henne mamma inte så stor, det går bra.
In i duschen bara. โอ้ มีที่ให้นั่ง
เออ
Värme också på.
ใช
มีแฟนไหม่อ๋อ Tasch
Här kan du sätta.
มีตู้เยอะอยู่
Nej, vad fan.
รัวโกอินแต่
Nej, det är något speciellt.
ตรงนี้ก็เป็นตู้ด้วยเหมือนกัน
Vänta, där får vi kolla om det går att leta ut om det finns igen.
ครัว มีเครื่องล้างจานอันน่ารักน่ารัก <laughs> อันเล็กๆไมโครเวฟเนาะ
Jag tror det ska vara sån där, för då, här hade du kunnat ha slang.
แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกแหละ เดี๋ยวค่อยไปสั่งโซฟามา ด้านหลังอันนี้อยู่แค่ชั้นหนึ่งเนาะ ตึกนู้นมีคนย้ายเข้ามาอยู่แล้ว แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นน้อยๆนะก็กำลังสร้างอยู่แหละ นี่เข้าห้องนอน ห้องนอนก็ปกติเนี่ยจ้ะ แล้วก็จากห้องนอนก็ออกไปตรงระเบียงได้นะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า สองตู้ แค่นั้น
Ja, men för ett kvitto.
แวะมากินมื้อเย็นจ้ะ เป็นซูชิเนาะ แล้วก็
หมุนเวียน
เบียร์ซัปโปโรครั้งแรกของน้าเลย
เดี๋ยวบอบบี้เสมอ
47% 4.7% เหรอ แม่เห็นเป็น 47 เลยนะนี่
4.7 ดี
มาแล้วจ้า ของน้าเป็นซาชิมิ bowl ก็เนี่ยมีกุ้งมีปลาแซลมอนมีนู่นมีนี่นะ ส่วนของลูกชายเนี่ยเป็นแซลมอน bowl
Vart är sushi, vart är soja och sånt? Var det också där inne?
เราเว้นกันจะให้นะ
อืมอืม
ส่วนของเดนิสเนี่ยเป็นซาชิ
Ja, det ska vara en sån.
ซูชิ